เอา โอเคครับผมเรามาต่อกันนะผม part นี้เราจะจบไหมเราจะจบหรือว่าชีวิตเราจะจบ ปลูกต้นไม้ไว้ก่อนนะผมเพราะว่า โอ้เสียวนะผมเราได้ที่อัญเชิญบอสมาแล้วนะผมก็โอเคเลย เสือกแล้วมึงอะเสือกแล้วเสือกแล้วเสือกเสือกแล้วเสือกแล้ว ลบไป เราต้องการป้อมแล้วก็พลังงานอยู่พอสมควรนะผมเพราะว่า หินกับเหล็กเหล็กไม่พอโอ้ยไม่มีอะไรที่มันพอเลยใช่ไหม อันนี้อะไรไม่พอหินเหล็กเหล็กสี่เหล็กโอ้เหล็กไม่พอน่าจะต้องยื่นไปอีก1วันนะผม เอาน้ำหมด โอ้ยอะไรก็ไม่พอ เราจะจบ hard mode กันแน่นอนเพราะว่ายังไม่ตายสักครั้งเลยนะ ถ้าตายก็ยังไม่มีอะไรน่าห่วงนะผม สามารถตายได้แต่ตอนนี้อยากรีเลือดอะ อยากรีเลือดมากเลยนะผม ขอกินน้ำหน่อยขอน้ำมารัวๆขอน้ำมาอีก ขอรีเลือดหน่อยได้ไหม โอเคตักน้ำตักน้ำตักน้ำให้ไวตักน้ำให้ไว เก็บเข้าไปแล้วก็กินเนื้อให้เลือดรี โอเคเลือดรีแล้วนะผม ตอนนี้เราได้น้ำขออีกขวดนึงแล้วจะวิ่งเลย ขี้ด้วยแล้วกัน โอเควิ่งเลยนะผมอยู่ไม่ได้แล้วต้องวิ่งแล้ว เราจะเคลียร์ hard mode กันแน่นอนนะผมใน part นี้เคลียร์แน่ๆแหละ เอาอย่างนี้แล้วกัน กินเข้าไป กินเข้าไปรีเลือดไว้นะผม เหมือนมันจะรู้ว่าเราจะฆ่าบอสใช่ไหมมันเริ่มจะปั่นป่วนชีวิตเราเหลือเกิน อ๋อฝนตกทำให้ไม่ได้ยินเสียงเดินด้วยนะประเด็น เราต้องพยายามรีเลือดไว้นะผม เอาหมดรีแล้วเหรอ โอเครีเลือดเข้าไป ไอ้ย่าย่าไม่โดนหรอกโอ้ไปเคลียร์กับตรงนู้นนะอย่ามาทางนี้นะขอร้อง โฮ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  หลังจากที่คิดค้นวิธีอยู่มานานแสนนานนะผม ทำไมถึงคิดไม่ออกตั้งแต่แรกก็ไม่รู้นะ อ๋อเยี่ยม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  ตอนนี้เราต้องการป้อมสัก2ป้อมที่เป็นป้อมแบบ ป้อมที่แรงๆอ่ะแล้วก็ต้องการกับดักสัก10อันนะผมใช้ในการฆ่าบอส แล้วก็การตามหาบอสด้วย เราจะมาปลด hard mode เป็น master mode ใช่ไหมแล้วก็เป็น hell โอ้แจมจราแจมแมวแจมหมูแจมเป็ดแจมไก่มากเลย ตอนนี้วิ่งหลบไปก่อนนะผมเอ๊ะวันนี้ไม่ได้ยินเสียงอีตัวผู้หญิงนะ แต่มันไม่ออกมาก็ดีนะผมมันจะได้จบๆไป ให้ตูเถอะครับอย่าออกมาเลยครับ อ๋ออีตัวผู้หญิงอีตัวผู้หญิง ได้ยินเสียงแล้วมันมาแล้ววิ่ง <laughs> ตอนนี้ไอรอนเราก็ต้องการนะผมเพราะว่าเราสร้างป้อมไม่ได้พลังงานน้อยมาก โอ้โอ้โดนล้อมโดนล้อมวิ่งมาผิดโอ้ยนั่นไงนั่นไงอีตัวผู้หญิงอะ อยู่ฝั่งขวานะผมถ้าไม่เห็นไปรีคลิปดูนะ อันตรายมาเยือนแต่ก็จะเช้าแล้ว ตอนนี้ขอ iron หน่อย เฮ้ยเสียงโอ้ยนั่นไง อย่านัดสองอุ้ย โอ้โอเครอดไป มี iron ไหมเห็น iron เยอะแยะเลยว่ะขอ iron หน่อยดิ iron แล้วก็ coal นะผม ถ้าไม่มี coal เราก็สร้างป้อมไม่ได้ด้วย นี่ไง coal โอเคได้ coal อยากได้อีกสัก2อันน่ะ ไม้ก็มีอยู่33อันน่าจะอยู่ได้ใช่ไหมแล้วก็มีกระดูกที่ต้องการอีก โอเคโอเค เราลองทดสอบกันดูว่าที่ต้องการก็คือ โอเค ตอนนี้ diamond เหลือ4นะครับผม เอาไหม iron เราต้องสร้างเจ้า เครื่องวิจัยระดับ2นะผม สร้างเข้าไปแล้วก็สร้างป้อมมา2อันติดตัวเลย ทำไมต้องสร้างป้อมเพราะว่ามันต้องใช้นะจ๊ะ ป้อมเนี่ยเดี๋ยวเรา ตั้งไว้ตรงนี้ก่อนนะผมเราจะไม่เอาไปด้วย ในพรุ่งนี้และกันที่เราจะเอาไป ฉะนั้นเอามา2อันเลยต้องการ2อันนะผม เราจะขุดไปแน่นอนป้อม2อันนี้ ฉะนั้นต้องอัพโอ้โหไม่พออีกให้ตายเถอะซาร่า อุปกรณ์ในการ อัปเกรดไม่พอนะผม หมูทอง อุ้ย แม่ง โอ้ช่างมัน ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเสียแล้วโอ้ย อะไรนักหนาวะเนี่ย อันนี้ไม้ไม่พอของไม่พอเยอะอยู่พอสมควร ดาบมา ต้องการป้อมที่เป็นอย่างต่ำๆก็เป็นโกสัก2อันนะผมเพราะว่า ไม่งั้นสู้บอสไม่น่าไหวนะโดยประมาณ ฉะนั้นเราต้องเก็บ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เก็บไว้ได้ ตายได้นะผมตายได้ครั้งหนึ่งแล้วกันเต็มที่เลย ตายอีกไม่ได้ ตอนนี้เราต้องการของเยอะอยู่เลย เอ้า ได้ไอรอนมาก็ค่อยยังใจชื้นขึ้นมาบ้าง ได้โคอีก2อัน โอเคได้โคต้องหาโคเพิ่มขึ้นมานะผม ไอรอนก็ได้ โอ้เราเจอมีแอบแอบทำไม เอาแม่ง2อันเลยแล้วกัน ไม่ต้องร้องไก่รำคาญ อุ้ยหลบได้แมทริก โอเควิ่งนี่ครับเอ๋อยู่ไหม เอ้ย pickaxe เราก็จะพังเรายังไม่ได้สร้างไอ้นี่เลยอะ อุ้ยแมง ไม่เห็น โอเคได้โคเอ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้ยเยอะเยอะเยอะอุปสรรคเยอะเหลือเกิน ปักไปนะผมขอรัวๆ ไม้ก็ต้องการนะไม่ใช่ว่าไม้ไม่ต้องการ อุ้ยหลบได้แมทริกได้โถ17 วันวันที่18นี่แจมแมวแน่นอน hard mode ต้องเป็นของเรา hell mode อะไรก็ช่างมันขอตูผ่านไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวจะไม่ผ่านเอานะผมความท้าทายนี่ ถ้าน้องๆเล่น hard mode นี่น้องๆก็จะรู้ว่า เอ้ยหลบได้โอ้สุดยอด เก่งนี่แบบเท้าแทบจะทะลุพื้นไปอยู่แล้วนะผมครึ่งวันแล้วอยู่ได้อยู่ได้ เลือดเหลือ100 กว่าตอนนี้เราอะไรอะไร อย่ายิงโอ้ย เอาติดติดติดตัวติด เลือดเหลือ150แต่สู้บอสไม่น่าจะใช้เลือดถ้าเราสร้างกับดักแล้วก็ป้อมแรงพอนะผม น่าจะอยู่ได้ตอนนี้เราก็วิ่งหลบๆทะแยงทะแยงจะกลับบ้านไปเลยแล้วกัน วิ่งหลบลงมาโอเคแจม โยกได้สวย โอ้ยเรียบร้อยเถอะ ถึงจะไม่มีทรัพยากรอะไรเยอะแยะแต่ อุ้ยเกือบตัวแตก แม่ง โอเคแล้วอันเนี้ย อัพได้ไหม อะไรไม่พอหินเหล็กไฟอะไรยังไง อะไรไม่พอวะ เหล็กหิน6เหล็ก ไม้ไม่พอเหรอ โอเคไม้ไม่พอ ไม้ไม่พอก็ซ่อมตัดแม่ง โอเค โอเคนะผม ขอหน่อยขออีกหน่อยแล้วกัน ปลูกแล้วก็ตัดนี่แหละมึงต้องการการรักษากูต้องการจะจบนะผม โอเคละ กินน้ำสักหน่อย เหล็กก็มี10นี่หว่าขาดอะไรวะ ถ่าน2ถ่านไม่พอโอ้ย โอ้อะไรก็ไม่พอสักอย่างเว้ย นะ แย่แย่แย่เดี๋ยวกินน้ำก่อนแล้วกัน กินน้ำใจจะได้เย็นๆนะผม เราอัญเชิญบอส จะฆ่าทันปะเนี่ย งั้นเราก็ โอ้ยผิดอันอีก อัญเชิญพรุ่งนี้เลยแล้วกัน คิดว่าไม่น่าจะทัน โอเคแล้วก็ ตักแล้วก็ต้องการเนื้อ ด้วยเดี๋ยวจะหมดแล้วเนื้อเราจะหมดแล้ว ฉะนั้น ไม่มั่นใจว่ามันจะทันหรือเปล่านะกลัวอัญเชิญแล้วมันจะฆ่าไม่ได้ เรียบร้อย ต้องการซ่อมด้วยฉะนั้น ขอซ่อมแป๊บนึง โอเคซ่อมมาแล้ว ตอนนี้ก็ ปิด เฮ้ยปิดตรงนี้ดิ ขี้เราอยู่ไหนวะขี้โอ้ยแม่ง ใจเย็น ซ่อมบ้านไปก่อนนะผม โอเคหวังว่าคนที่เล่นนี่จะลุ้นไปด้วยนะ ซ่อมบ้านรอพรุ่งนี้นะผม โอเคฝนตกตอนนี้เราก็ต้องการซ่อมบ้านนะผม เราก็ไม่อยากให้บ้านเราเป็นอะไรนะพูดตรงๆ ตอนนี้เราก็ต้องการทรัพยากรอยู่พอสมควรเพราะว่ามันไม่พออะไรเลยสักอย่างไม้ ตอนนี้ไม้พอนะผมแต่กลัวจะเป็นพวก silver หรืออะไรไม่พอประมาณนี้แหละ silver พอ นี่มัน ดอกหญ้านี่หว่า โอ้โหโอ้โหสับสนนะผม โอเคเราได้ฐานนี่ไงฐานไม่พอใช่ไหม ตอนนี้เลือดเหลือ100กว่าโดนสะกิดทีนึงก็ กลับบ้านไม่ถูกแล้วนะเนี่ย แล้วก็เอา ไอรอน โอเควิ่งเลยนะผม เราจะพยายามวิ่งไม่ออกจากบ้านให้มันมากนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะรีบอัญเชิญบอสแล้วก็ฆ่า อยู่ไหนวะน่ะอยู่ไหนวะน่ะอยู่ไหนวะน่ะ โอ้ยได้ยินเสียง ใจหายใจหายโดนยิงนัดหนึ่งนี่อาจจะ หลับยาวๆเลยก็ได้ไม่รู้เลยนะเนี่ย นั่นไงนั่นไงได้ยินเสียงได้ยินเสียง อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนใจเย็น โอ้เกือบไปนะผม เลือดเหลือ100เดียว <laughs> หายใจใส่ก็ตายแล้วนะ โอเคตรงนี้แม่งพังหมดแล้วเราก็ใส่ไม้มาแล้วกัน นี่บอกว่าจะไม่วิ่งออกจากบ้านมาไกลเดี๋ยวสักครึ่งคืนเราจะวิ่งวนๆกลับเข้าไปที่บ้านนะผม อยู่ไหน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 โอ้โหหลบหลบหลบ โอ้โหเมื่อกี้ได้ยินเสียง กลัวจะหลบไม่ทันเหมือนกันนะผมเพราะว่ามันมืดเหลือเกิน โอเคได้โคมาก็ยังชั่วอยู่ โอ้ยอย่าหายใจใส่ก็พอนะผม อยู่กันคนละที่ไปเลยยิ่งดี โอเคต้องการพวกนี้ก็ขุดออกมา ใจเย็นๆใจเย็นอยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะอย่าทำเสียงงี้ดิ ใจคอไม่ดีนะผม โอเคเราจะวิ่งวนวกกลับไปข้างบนแล้วนะผมแล้วเราก็จะวิ่งวนกลับมาข้างล่างเมื่อกี้อะไร diamond เหรอ ไม่ใช่ diamond ด้วยดอเป็ดอุตส่าห์วิ่งกลับมาโอ้โดนล้อม โอเคเราจะวิ่งกลับบ้านแล้วนะผม เอออะไรอะไรอะไรไม่รู้อะไรไม่รู้กลับบ้านดีกว่า กลับบ้านก่อนนะใจเย็นๆนะ อย่าเพิ่งมีประเด็นนะ โอเคนี่ที่บ้านเราใช่ไหม ตามมาโอเคเช้าแล้ว เราจะอัญเชิญบอสกันนะผม ตอนนี้ขอป้อมขอป้อมขอป้อมโอเคป้อมเรามาเต็มๆเลย ฉะนั้น ขอค้อนหินสี่เหล็กสี่ โอเคเบนเนตครับผมเบนเนตมา เบนเนตไม่พอขาดหญ้าหนึ่ง เราจะอัญเชิญบอสแล้วนะผม อยู่ไหนท่านอัญเชิญ บอสเอ๋ยจงออกมา อ่ะอัญเชิญบอสแล้วนะผม โอ้ เพียง ตอนนี้เบนเนตสำคัญ อาหารการกินมีอะไร กินเข้าไปแล้วก็เอา เมื่อกี้ เพิ่งสร้างไปไม่ใช่วะ อยู่ไหนวะเนี่ย โอเค ทุบทุบทุบ นี่ไง เอาไว้ทุบงี้นี่เองนะผม โอเค เราเก็บแล้วก็ อัญเชิญบอสแล้วนะผม โอม ออกมา ออกมา บอสจ๋าอยู่ไหน โอเค เราต้องรีบฆ่าบอสแล้วนะผม มีบางสิ่งเกิดขึ้น ตามวิญญาณบอสไป ตอนนี้ก็ต้องประมาณนี้ อุ้ย กระดูกพอแต่ไม้ไม่พอ อยู่ไหนอะบอสอะ เออมันมาฝั่งนี้ไม่ใช่เหรอ โอ้ย what the fuck บอสหมาตัวเบลอเลย โอเค กับดักมา เห็นไหม ทุกคนเห็นไหมเอ้ยอย่าใจเย็นๆเอ้ยพัง ใจเย็นๆใจเย็นใจเย็น เอ้ย ป้อมพังป้อมพัง ตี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 ช่วยตีช่วยตีช่วยตีช่วยโอเค ผ่านแล้วนะผมโอ้สุดยอด เราผ่านแล้ว เย้ เราผ่านแล้วนะผมโอ้สุดยอด Master Mode unlock แล้วนะผมโอ้สุดยอดเลย <laughs> สุดยอดผ่านแล้วโหหลังจากที่ฝึกฝนอบรม บ่ม skill มาตั้งนานโอ้โหสุดยอด จะมีอะไรที่มันโอ้โหได้มากกว่านี้ไหมเนี่ยโอ้โห หัวเราะได้เสียงชั่วร้ายมากนะผมโอเคเราปลดล็อก hard mode แล้วบอกแล้วโอ้โหนี่19วันนะผมโคตรจะไวเลย เดี๋ยวเราสร้าง bandage แล้วก็ออกไปดูกันเลยนะผมว่าปลดล็อก Master Mode จะเป็นยังไง แล้วจะได้เล่น Master Mode แล้วนะผมโอ้โหสุดยอด <laughs> สุดยอดนะผมโอ้ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมมากนะผมตอนนี้เราปลดล็อก hard mode มาแล้วโอ้สุดยอดจะมีอะไรสุดยอดไปกว่านี้ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะผมเราไปเจอกันใหม่แน่นอนใน Master Mode ใน Mine Survival นะผมอย่าลืมมาติดตามรับชมความยากลำบากในการเล่นด้วยนะผมและต้องใช้เวลาขนาดไหนถึงจะผ่านนะโอเคแล้วเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปใน Mine Survival นะผมสวัสดีครับ